ชายสุดหล่อของนพรัตน์ไม้หอมนะครับพบกับพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม รับบทบาทเป็นรามินครับ รามินผู้นี้ก็ เป็นสายเลือดของ พ่อวังพญาเช่นกันนะครับ
ชีวิต เกิดมาของรามิน เหมือนคนที่สิ้น ความหวัง ไม่ว่าจะนอนจะนั่ง หรือแม้กระทั่งยามตื่น เมื่อยามจะเอ่ย ปากถาม กลัวแม่เสียความรู้สึก ยังมีบางครั้งกลางดึก แม่นอนสะอึก สะอื้น หรือมีเบื้องหลังฟังใจ แม่แอบร้องไห้ ทุกคืน
ลูกร้องไห้อีกแล้วเหรอพี่
ลั่นทม
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ น้ำตาของลูกทุกหยด มันทำให้ฉันเจ็บใจ
พี่ก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะลั่นทมแต่เราจะทำยังไงได้ล่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องปล่อยให้เลยไปตามเลยนะลั่นทม
ขอบคุณนะครับที่ มีรางวัลนะครับให้กับพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอมนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ สำหรับรางวัลที่ให้พระเอกพรหมินทร์ไม้หอมนะคะ หนูก็ใช้ตังค์เป็นนะแม่
รามิน
แม่
ร้องไห้อีกแล้วเหรอลูก
รามินเสียใจนะแม่ ทุกวันนี้รามินออกไปนอกบ้าน เพื่อนๆมันก็ล้อ ว่ารามินเป็นลูกไม่มีพ่อ แม่ แม่บอกรามินสิจ้ะแม่ ว่าพ่อของรามินเป็นใคร รามินอยากจะมีพ่อนะแม่
หากแม้ว่าลูกอยากจะรู้ความจริง แม่ก็จะไม่ปิดบังอีกต่อไป พ่อของเจ้าไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ให้นามว่ากษัตริย์อลองพญาแห่งเมืองตองอู หากเจ้าอยากจะเจอหน้าพ่อ นำแหวนวงนี้เพื่อเป็นพยานหลักฐานนะลูก เดินทางเข้าสู่เมืองตองอู หากแม้ว่าเจอพ่อแล้วให้รีบกลับมาหาแม่นะ
แต่แม่
ลั่นทม ลาลอยลามินอย่าลืมกลับมาหาป้านะลูก
ดูแลแม่ฉันด้วยนะป้า
มาให้ป้ากอดทีนะลูกมา
ไม่ต้องแล้ว
นี่ป้าไง
หลานห่วง
ไปก่อนลั่นทม